สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีครับ ว่าใครจะมีเคราะห์หรือใครจะมีโชคนะฮะแล้วแต่ดวงนะครับ เมื่อเรารู้แล้วจะได้เตรียมป้องกันและแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอเจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่นี่ เอเพลย์ทีวี นะคะ
ท่านที่เกิดราศีกันนะครับ ปักนี้นะครับ โอ้ ไม่ค่อยดีนะครับหมายถึงว่าดวงชะตานะฮะ อาทิตย์นะฮะวินาศมากุมรักร่วมกับพุธนะครับเสร็จแล้วอังคารมันเล็งครับนะฮะฉะนั้น ต้องระวังอย่างหนักเลยนะครับสำหรับคนราศีกันนะครับนะฮะ
ระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษอาจารย์
เอ่อเรื่องความขัดแย้งทะเลาะวิวาทถึงก็ต้อง เอ่อใช้อาวุธของมีคมนะ
เออ
ถ้าระงับอะไรไม่อยู่เนี่ยนะ
มีเกณฑ์ถึงตายไหมเนี่ย
มีโอกาสครับดาวมรณะลอยอยู่กลางฟ้าเลยนะ
อ
มีโอืกาสฉะนั้นต้องต้องต้องเบาๆหรือว่าเอามือเขาเรียกใช้คน
ม
คนกลางเข้าไปเจรจาถ้ามีเรื่องอะนะ เราเองพูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแล้วเป็นมันจะมีแต่เรื่องอะนะ
อืม อืม
ส่วนสำหรับด้านการเงินก็ก็โอเคยังยังยังหยิบยืมหมุนได้อยู่นะ แต่ว่ามันก็หมุนไม่มากตรงนี้แหละครับมันจะเป็นปัญหา
หมุนไม่มากหมายถึงใช้หนี้ไม่หมดหรือยังไง
ประมาณนั้นน่ะ
อืม
ยืมเข้ามาห้าร้อยเงี้ยจ่ายเขาร้อยเดียวเงี้ย
<laughs> แล้วที่เหลือไปทำอะไรหมดล่ะ
มันไม่มีอ่ะมันไม่มีอ่ะ
อ้าวก็ยืมเข้ามาห้าไปจ่ายเขาร้อยสี่ร้อยหายไปไหนอ่ะ
ก็มันใช้หมดแล้วตอนนี้มันไม่มีเออไอตอน
<laughs> ก็คือเป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหนี้สินไม่ยอมไปใช้หนี้คืนเขา
ไม่ได้ พูด คือเขาเรียกประเภท มันก็ดินพอกหางหมูอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
สะสมไปเรื่อยๆแกพาหน้ารอดไปวันๆ
ใช่แล้วเวลาเดินนะ ไม่ได้ผ้าบ้าแก้ผ้าถูกตำรวจจับ ใช่ไหม
<laughs> ไม่ทันมุกอีกแล้ว
อะไรจะให้แก้ผ้าไว้อนาจารมันทำได้ไงแม่เธอนี่
<laughs> อ๋อเหรอ
เออ
เออเรานี่ไม่ค่อยจะสามัคคีกันเลยนะ
ก็ คือ
<laughs> หาดูดวง
เธอกับฉันเนี่ยมันไปกันลำบากนะว่ะเพราะเธอมันเสาร์ถ้ามันศุกร์เนี่ยมันคู่ศัตรูอ่ะ
อ๋อเหรอเออแซะแซะไปเรื่อย
โอ้ พูดอะไรพูดพูด พูดดำเธอก็บอกขาวว่าพูดขาวเธอก็บอกดำอ่ะ เออ
<laughs> และการงานของชาวราศีกันช่วงนี้เป็นไงอาจารย์
ก็ปานกลางไงแล้วก็บอกนะ
ปานกลางของอาจารย์นี่คือไม่ดีนะ
ก็บอกแล้วไงจะเอาซ้ายหรือขวา กลางซ้ายกลางขวา
<laughs> ก็เอาแบบเคลียร์
เกียร์เคลียร์นะ
คุณผู้ชมเขาจะได้แบบเออ
กลางซ้าย
กลางซ้ายดีไม่ดีล่ะ
ค่อนข้างไปทางไม่ดีเออ
เออเหรอ ซ้ายนี่คือไม่ดีใช่ไหม
ซ้ายลบขวาบวกเออเข้าใจไหม
เออเหรอ แล้วใครจะจำได้เนี่ย
เขายังจำที่ยังจำได้เธอจำไม่ได้
อ๋อเหรอ
อ่า
เออสรุปการงานไม่ค่อยดีมันขลุกขลักติดขัดเจ้านายใช้งานเยอะเพื่อนเอาเปรียบพวกนี้เหรอ
ไม่ค่อยดี ไม่ไม่ตัวเองทิ้งงานตัวเองทิ้ง
เอาเหรออ๋อเป็นตัวเองที่ขี้เกียจ
เออไม่ขี้เกียจ
หลบงานอู้งาน
ไม่ไอ้เจ้านี่มันจะมาหลบมันก็เลย
<laughs> เขาเรียกรู้งานนะอาจารย์พวกเนี้ยเออ
รู้ นกรู้เรื่องนกรู้เออ
<laughs> นกรู้เออแล้วความรักเป็นไงช่วงนี้
ไม่ดีไม่พูดถึงเลย
ไม่ต้องพูดเลยเหรอ
ไม่ต้องพูดพูดเทละทะเลาะกัน
เออเพราะมันเลิกกันไปแล้วด้วย
เออ
เออ
ตอนนี้อยู่ตัวคนเดียวดีที่สุด
อืม
ง่ายดี
อ่ะ
นะ
ศัตรูมีไหมอาจารย์
ศัตรูศัตรู
ก็คงเป็นเจ้าหนี้แหละมะ
มีมีศัตรูมี
เหรอ
มันเจ้ามันจ่อเลยมันจ้องอยู่เลยต้องระวังนะ
อืม
ไปไหนหนีไม่รอดหรอก
อืม
เพราะมฤตยูก็เนปจูนอังคารเนี่ยมันพุ่งเข้ามาใส่เลย
อืม
ทั้งปลายหอกทั้งยันตรงๆเลยนะ
เหรอ
ฉะนั้นต้องหนักเลย
โดนทุกประตู
คนราศีกันตัวนี้โดนหนักต้องพยายามมันหน่อยนะ
พยายามอะไร
พยายามหาเกราะใส่หน่อยป้องกัน
จริงเหรอ
สวมเกราะเลยมีไหม
เกาะเพชรเจ็ดสี
เออไปด้วยแล้วไปไกลแล้ว
<laughs> หมายความว่าคือจะทำอะไรช่วงนี้ให้รอบคอบ
ใช่ใช่
ให้อยู่บ้านแล้วแวดระวังภัย
แล้วพยายามรู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดี
อ่า
รู้ลมเป็นปีกรู้ดิ่งเป็นหาง
เออ
แล้วให้ผ่านพ้นไปแล้วมันก็จะดีขึ้นเอง เห็นไหม
อืมอืม
คืออะไรแล้วแต่ถ้ามันมันเสียหนักแล้วมันก็จะกลับมาดี
อืม
มันจะมันจะเป็นเงี้ยมันไม่มันรู้แค่ว่ามันกลมไงลูกมันกลมไงหมุนไปเรื่อยๆ
อืมมันเป็นวัฏจักรของมันเจอไม่ดีเดี๋ยวก็เจอดีอืม
เห็นไหมไม่ใช่ว่าจะ เออไม่ใช่ว่า ใช่ไม่ใช่ดีไม่ใช่ไม่ดีตลอด
อืม
หรือดีตลอดนะครับฉะนั้นดีก็อย่าเหลิง
อืม แต่บางคนเขาเสียซ้ำซากไงอาจารย์
ก็นิสัยอ่ะตัวเองอ่ะมันทำอะไรไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองอ่ะเออ
อ๋อเหรอ อันนี้มันรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยไหมอาจารย์
มันตัวเองแหละตัวคนเราเนี่ยตัวเองสำคัญมาก
จิตมันไวมาก
ไวมากแล้วพยายามไม่แก้ไขอ่ะ
อืม
ให้จิตเป็นนำทางอ่ะ
บางทีสะกดจิตตัวเองไม่ดีไม่ดีไม่ดีมันก็ไม่ดีใช่ไหม
พุทธเจ้าต้องสอนให้บังคับจิตไง
อืม
ต้องบังคับมันให้อยู่
เดี๋ยวยาวนะอาจารย์
เอาละเอายาวก็เอาสิเออ
อืม <laughs> อ่ะสรุปส่งท้ายชาวราศีกันนิดหนึ่งนะจ๊ะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้การเงินยังหมุนได้คล่องตัวอยู่อาจารย์ให้ห้าเต็มสิบส่วนทั้งเรื่องอื่นเกี่ยวกับการงานความรักนี่ค่อนข้างจะไม่ดีสักเท่าไหร่อาจารย์ให้สามเต็มสิบก็ยังไงดูแลกันนิดหนึ่งก็แล้วกันมีสติแล้วก็อยู่บ้านดีที่สุดนะอาจารย์หลบเจ้าหนี้ดีที่สุดวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้ใหม่พรุ่งนี้กลับมาเช็คดวงกับเรานะคะสำหรับวันนี้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ